ไม่ว่าชีวิตมันจะแย่สักแค่ไหน เนสกาแฟอุ่นๆ เริ่มต้นวัน แม่แล้วถ้าให้ดีนะ มีวิตามินซะหน่อยไหม เอ้ย ถ้าได้บีร็อกค่านะ นี่ถ้าออกไปได้นะกระหล่ำเนี่ยจะไม่เก็บเอง จะจ้างแอปพลิเคชัน Happy Fresh เขาดีที่สด คือให้เขาไปเอากระหล่ำสดๆมาให้เรา แม่เดี๋ยวหายาก่อนไอสัตว์ทีละตัวใจเย็นเผือกใจเย็น เอ้ยไม่มีแอปพลิเคชัน Happy Fresh ได้ยังไงนะเนี่ย เอ้ยค่อยชั่วไหนดู message หน่อย หมัดนี้เพื่อพี่ผม โหสุดยอด สัญญาณไวอย่างนี้ ต้องดีแท็ก อากาศสดชื่นเว้ย ออกกำลังซะหน่อยดีกว่า โอเค ใส่กางเกงไว้ อ้าว เข้าทางไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมีรูไม่ใช่เหรอ จำได้ว่า เราเคยเข้ามาแล้ว รอมานานแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหย แม่ อยากให้มีมานานแล้ว เอ้ย Bring it on ไม่เกี่ยว Chin up no motherfucker โอเค อย่าให้กูออกได้นะไอ้สัตว์ KKPD อะมึง ออกไปนะมึง กูจะเป็นคนสุจริต ชนิดที่มึงทำอะไรกูไม่ได้ รักษาชีวิตไว้โจร แข็งแรงไว้มึง จนวันที่มึงได้ออกไปข้างนอก โอ้ยเหี้ยเหนื่อยเว้ยสัตว์ โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวนี้ดึงได้แค่นี้เองเหรอวะเนี่ย โอ้ย สุดท้ายพระอาทิตย์แม่งก็ขึ้นทางเดิมไอ้เหี้ย ต่อให้วันแม่งเหี้ยขนาดไหน แม่งก็เหมือนเดิมทุกอย่าง อยากยกนี่ได้จังเลย มันน่าดูเลย เอ๊ อุ๊ย อุ๊ย ขอดูหน่อยสิ โอ้ยเล่นได้อีกยาวเลยตายหาแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้ว สนุกนะมึง โอ้โห มา มามามา เช้าเช้าแบบนี้ อากาศวิตามินดีเนี่ยดีที่สุดเลย อยู่แต่ในห้องแคบๆไม่ได้ออกกำลังกายเลย เอามา ให้มี คีย์ลัดสัก50คีย์ก็ไม่พอกูหรอกไอ้เหี้ยกูใช้ครบแบบบอกเลย เนี่ยแม่งเสียเวลาไหมล่ะขอจะไล่ อ๋อนี่เลยนี่เลยเช้าเช้าแบบนี้ ได้ทำทีไรก็สมองปลอดโปร่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าย หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19โอ้ยเหี้ยปวดปวดอีสัตว์ ไอ้ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ได้ซิทอัพเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย อายมา อายเมื่อยเหี้ยอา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 ยเฮียร้องเงียบๆหน่อยสัตว์คนกำลังปวดท้องน้อย โอ้ยเฮีย โอ้ยเขายังชั่ว ได้ออกกำลังกายบ้างเฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ โอเค โอ้ยค่อยๆดีว่า อย่าโหม เดี๋ยววันหลังแม่งไม่มีอะไรเล่น <laughs> ค่อยๆเว้ยเฮ้ยได้ยาวเลยแหม อยู่แต่ห้องเหลี่ยมๆพอเจอ prop เนี่ยมันเชียว <sighs> รู้ละ นั่งก่อน พักเหนื่อยก่อน <sighs> Sit lean ชิด sit chair side sit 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 chair sit chair หน่อย เออค่อยชัว เอาละกาแฟซักแก้ว เหมือนเดิม ชีวิตโจรคุก ต่อให้ชีวิตจะเหี้ยแค่ไหน เริ่มต้นวันดีๆ ด้วยเนสกาแฟสักแก้ว นี่ไง นี่ไม่ได้ซื้อด้วยนะ ให้ฟรี เพราะว่าเคยอุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตพี่มาก่อน พี่ก็รู้บุญคุณคน ระหว่างที่ยังไม่มีอะไรเข้า พี่พูดให้ฟรีได้เลย เอาไอ้เหี้ยเอ้ยพ็อปกูหายไปไหน <sighs> ไม่ว่าชีวิตมันจะแย่สักแค่ไหน เนสกาแฟอุ่นๆ เริ่มต้นวัน แม่ แล้วถ้าให้ดีนะ มีวิตามินซะหน่อยไหม เดี๋ยวพี่หาก่อน มีอีทวิตามินซะหน่อยไหม พี่อยากเติมบีร็อกค่าน่ะ เอ้ย ถ้าได้บีร็อกค่านะ ชีวิตนี่มันจะสดชื่นขึ้นมาทันที นี่ก็ให้ฟรี บอกเลย นี่ contact ปัจจุบันเลย เดี๋ยวพี่หาก่อน มีอะไรเหมาะเข้าปากไหม บีร็อกค่า ทับสุดเคสโซดา อุ๊ย อาจจะต้องใช้ emote อื่น ขอพี่เริ่มต้นวัน เริ่มต้นด้วย B ไม่มีสล็อต เอาใส่ยาวๆ อีสัตว์ยาวๆ อีเหี้ย คนดูเป็นพัน ตอนนี้บอกเลย นี่ถ้าออกไปได้นะกระหล่ำเนี่ยจะไม่เก็บเอง จะจ้างแอปพลิเคชัน Happy Fresh เขาดีที่สด คือให้เขาไปเอากระหล่ำสดๆมาให้เรา แหมเดี๋ยวหายาก่อนไอสัตว์ทีละตัวใจเย็นเผือกใจเย็นใจเย็นมึงมีช่องแล้วเหี้ยพ็อปเต็มตัว เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องอีทอะไรสักอย่างก่อน ให้มันสดชื่น ได้เนสกาแฟแล้ว อีทมีอีทอะไรไหม มีอีทยาไหมวะ medicine ซะหน่อยอ่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเมล็ดฟู่อ่ะมันเป็นเหมือนเมล็ดฟู่ แต่กูจะกินสดได้เลยอ่ะกูบอกเลย ช่วยหาเอ้านี่ไงวัยรุ่นเอ้ย เริ่มต้นด้วย B ไม่มีสล็อต โอ้โห สุดยอด ฮ่า วู้วู้สดชื่นเว้ยเฮียสดชื่น แม่งเอ้ย วิ่งรอบกรงดีกว่าไอ้สัส โอ้โห ไม่งั้นล่ะอับเฉาแย่ โอ้ยเขายังชั่ว วิ่งรอบกรงก่อน แม่งสัก5 รอบนี่สดชื่นว่ะ บีล็อกค่านะวัยรุ่น 1 เม็ดผสมน้ำ1แก้ว ตบเช้าๆแต่ว่าถ้าคนที่แจ๋วจริงๆเนี่ย กินสดแม่งจะฟู่ในปาก โอ้โหเฮียอย่างกับคนน้ำลายฟูมปากเลยแหละ พี่เห็นเคยเห็นชีวิตเนี้ยคนนึง นักแสดงคนนึงพี่เห็นกับตาเลยรุ่นใหญ่ด้วย กินบีล็อกค่าสด โอ้โหพี่เอ้ย เฮ้ย เฮียกูบอกเลยเฮ้ย เห็นมาแล้ว อมเข้าไปสดๆ แล้วแกคุมฟองได้ไงไม่รู้กลืนหมดอ่ะคนเนี้ย อ้าวถ้าวัยรุ่นใครแค่คิดว่าแน่นะ ซื้อบีล็อกค่ามาอมสดไม่ผสมน้ำนะถ้าใครทำได้เนี่ย เอาพี่ยกให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยเอา วิ่งก่อน โอเคค่อยชั่วละ เอานะ ต่อไป มีแอปอะไรบ้างนะในนี้ เอ้ยไม่มีแอปพลิเคชัน Happy Fresh ได้ยังไงนะเนี่ย อีกหน่อยเราออกไปถ้าเราไม่สะดวกจะสั่งกระหล่ำ เราก็โทรบอก Happy Fresh เขาจะมี Personal Shopper ที่ไปคอยเลือกกระหล่ำสดๆให้เรา โดยที่เราไม่ต้องทำงานเอง แล้วก็ส่งให้ไรเดอร์มามอบให้เราถึงบ้าน ราคาไม่บวกเพิ่มด้วยนะ ตายละ ถ้าออกไปได้จะร้องสภาให้เพิ่มแอป Happy Fresh ซะหน่อย <laughs> เอาสิสัตว์ เฮ้ยค่อยชั่วไหนดู message หน่อย หมัดนี้เพื่อพี่ผม โหสุดยอด สัญญาณไวอย่างนี้ ต้องดีแท็ก <laughs> อีสัตว์สัญญาณไวแล้วก็ถูกด้วย ราคาถูกเริ่มต้นแค่ 750 บาท เริ่มต้นแค่ 750 บาท ช็อปดีถูกเช็คดีแท็กแท็กแท็กอีสัตว์จัดให้ครบ เหลือเฮียอะไรปะวะเนี่ย คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน แจกให้ครบเฮียไหนนายจ้างกูแล้วช่วงนี้ยังอยู่ภายใต้สัญญาด้วย กูเหลือเฮียอะไรปะวะเนี่ยกูเหลือเฮียอะไรปะวะเนี่ยเดี๋ยวกูเปิดมือถือดูก่อนไอ้เฮียเดี๋ยวงอนอีก มือถือดูไลน์ก่อนดูไลน์ เอ๊ะเหลือใครไหมนะ เช็คให้ครบของแบบเนี้ย ถ้าสมมุติว่าตกหล่นเมื่อไหร่นี่นะ โอ้ยเผลอๆนะ เคืองกันนะ Happy Fresh ไปแล้ว d t แทไปแล้วเนสกาแฟนี่รักเก่าให้ฟรี โอเค บีร็อกค่าเก็บครบแล้ว อ้อมีอีกตัวหนึ่งยังไม่ on air ไว้อนาคตแล้วกันนะวัยรุ่นเขายังไม่ปล่อยความลับ ครบถ้วน นี่เข้าได้หมดนะครับ คุณลูกค้าครับ ผมแสดงให้ดูแล้วนะครับ เจ้าแห่ง emote สบายใจ เก็บมือถือก่อน เก็บ ขอบคุณพระเจ้า ไม่รู้แหละ พระเจ้าตนไหนที่ส่งกูมาที่นี่ โอ้ยสดชื่น สดชื่นเหมือนยืนบนไหล่เขาไอ้เหี้ย search เลยเพลงนี้เพราะเหี้ยสดชื่นเหมือนยืนบนไหล่เขา เมื่อก่อนร้องประจำเลยสมัยเป็นตำรวจตอนวัยรุ่น สมัยนั้นใช้ชื่อว่าจอนนี่ เป็นตำรวจได้อยู่ โอ้ยเรื่องนี้ยาว เอาเดี๋ยวพี่จะเล่าให้หมดเลย ไหนๆก็มานี่แล้ว เอาวันนี้ มายาวๆแล้วเว้ย เฮียเดี๋ยววันหลังไม่มีอะไรเล่นนะโจร กักไว้มั่งเว้ยเฮ้ย อ่ะตะไว้แล้วกัน วันไหนพี่คึกๆนะ เดี๋ยวนั่งก่อน เจอวัยรุ่นดีกว่า วัยรุ่น วัยรุ่น ไอ้พวกอินเทอร์เน็ต ไอ้พวกวัยรุ่นโซเชียล เดี๋ยวนั่งก่อน กูต้องหานั่งอีกนี่ นั่งข้างบนดีกว่า เด็กเก๋าเขาไม่นั่งข้างล่างหรอก ก้นเขาต้องนั่งข้างบน โธ่ตั้งแต่พี่อยู่ปี2อ่ะ พี่ก็เอาตูดทับข้างบนแล้ว ไอ้ที่นั่งเขามีไว้วางเท้าไม่รู้อะไรหรอก ปั๊บนี่แหละ เรียบร้อย แล้วก็ไปซิดชัยเฉย เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย อันนี้สวยไหม เผื่อไม่ต้องไปไกล ไอ้เหี้ยเอ้ย ได้อยู่เดี๋ยวต้องถอย ไม่เอาชัวร์ดีกว่า ซิดชัยธรรมดาลงเลย โป๊ะเลย ไม่เสียเวลา ไม่เสียเวลา เฮียคิดถึงวัยรุ่นว่ะ วัยรุ่นจะรู้ไหมเนี่ยว่าเรายังอยู่ดี เอาใครร้องอีกแล้วเนี่ย โอ้ยเฮียไปไหนแม่งก็ได้ยินแต่เสียงพวกนี้ เมืองนี้นี่แม่ง เอามา โป๊ะ เรียบร้อย วัยรุ่นคณะดิวะ นี่พี่ปี4ต้องนั่งงี้โว้ย แล้วก็ สาธุว่ามันยึดแท็บเล็ตกูปะเนี่ย แวบ โอ้ย พร็อพอิม อยู่นี่ ออนไลน์แป๊บหนึ่ง ใช้เน็ต dtac ก่อน นี่ก็ไปดูได้ที่ช็อป dtac นะ แท็บเล็ตบางทีเขาจัดมาให้ราคาไม่แพงอย่างโทรศัพท์เนี่ยมันแค่750เอง โอ้เริ่มต้น750บาท โอ้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว เฮ้ยวัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่นทักทายหน่อยวัยรุ่นเจอพี่เห็นพี่เปล่า เอาวัยรุ่นพิมพ์มา โอ้ อยากใช้คอมแรงๆ CPU อะไรโอ้ยมุมขวาบนเลยวัยรุ่น Intel เท่านั้นนั้นนั้น ใครเอ่ยอีกค่ายมาแบนท้าวอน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 อีสัตว์ เดี๋ยวพี่ขอย้ายจุดนิดนึงตรงนี้แม่งลำโพงแม่งดังว่ะร้อนด้วยแม่งแดดเผาหัวหมดแล้วเดี๋ยวขอนั่งนี่แล้วกันนะวัยรุ่นนะ รอพี่แป๊บ โอ้คิดถึงวัยรุ่นจังเลย ซุดก่อนซุดตัวลงนั่งแป๊บนึง โอ้ยจะเคลื่อนไหวตัวอะไรแต่ละทีนี่พี่ว่าพี่ไวแล้วนะ Sit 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 ธรรมดา sit ธรรมดาไม่ sit chair sit ธรรมดา sit หนึ่งโป๊ะ ไม่เอาเศร้าไป sit สอง sit สองนี่ต้องถอยออกมาหน่อยอ่ะได้อยู่ดูสบายดี sit สองโอเค cancel ปึ๊บปึ๊บ พี่ขอเก้าสักเก้ากำลังสวยแวบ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 แต่งหน่อยปั๊บ โป๊ะเป๊ะนั่นไอสัตว์ไม่พิง เป๊ะก้าวเกินก้าวเกิน อ่ะแล้วเมื่อกี้เลื่อนแล้วด้วยอึ๊บอึ๊บเออตรงนี้ยังดีหน่อยเสียงร้องเบาๆ ไม่ประสาทแดกซะก่อน โอ้ยโอเคอึ๊บโอเคแค่หันโป๊ะป๊ะเป๊ะซิดสองโป๊ะเพลงเป๊ะไอ้เหี้ยเอานะไหลจมนิดหน่อยพอแล้วไอ้เหี้ย ต่อไปแท็บเล็ตวัยรุ่นรอพี่แป๊บ โอ้ยไม่ได้อ่านเม้นเลยเอาแล้วนะเตรียมตัวนะพวกเกาะเบาะนะพี่เตือนนะตอนนี้ถือว่าพี่เตือนก่อนนะพี่ยังไม่เข้าแท็บเล็ต ก็คือถ้าพี่อารมณ์ดีพี่ก็อาจจะแค่600วิแต่ถ้าพี่อารมณ์ไม่ดีหรือว่าพี่เข่งว่าเอ้ยมันกระด้างกระเดื่องเกินไปเนี่ยพี่ก็ไปถาวรเลยพี่ไม่ห่วงเลยนะเรื่องคนดูอ่ะ70คนหลักหน่วยเนี่ยพี่ก็เล่นมาแล้วน้องเอ๋ยอ่ะหมดเวลาเตือนแล้วนะเตือนแล้วถ้าลองจากแข็งดูได้พี่มอบอำนาจให้ดาบพี่แล้วดาบพี่ไม่เคยแบนใครอย่างมากเอาไปซ้อม600วิเอาไปกระทุ้งเอาไปตุยท้อง พี่บอกไปแล้ว เอาแล้วนะวัยรุ่น ให้โอกาส โอเค อ่านเม้นหน่อยดีกว่า ยังไงก็ต้องบอกพวกวัยรุ่นว่าพี่ยังอยู่ดี โอเค โอ้ยเสียงเหี้ย ไอ้เหี้ย มึงทรมานกับทุกตารางนิ้วเลยหรือไงวะเนี่ยเอาช่างแม่งแล้วไอ้เหี้ย เอาวัยรุ่นว่าไง สวัสดีทุกคนนะ โอ้ยวัยรุ่นไม่อยากจะเชื่อหรอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพี่วะ ลมเพลมพัด พาพี่มาอยู่ที่คุกใหญ่เนี่ยเป็นแบบ supermax เลยอ่ะนี่เขาว่าเป็นเรือนจำ supermax ที่แน่นหนาที่สุดในเมืองแห่งเนี้ย คุกกว้างขวางแต่มีพี่คนเดียวเนี่ยดู อย่างน้อยพี่ก็ได้สูดอากาศได้เห็นเดือนเห็นตะวัน วัยรุ่นเป็นไงมั่งสบายดีไหม โอ้ยจะหลับแล้วเสียงพี่คือกล่อมนอนจัดๆก็ วันนี้เรื่องราวมันเยอะแยะมากมายเลยวัยรุ่นอะดรีนาลีนพี่มันสูบฉีดพี่ก็นอนไม่ลงหรอก พี่ก็ต้องค่อยๆกล่อมตัวพี่เองเหมือนกัน สายพี่มัน method ด้วย method เหี้ยอะไร <sighs> ใช้ไมค์อะไรดีไม่รู้ว่าพี่ใช้ไมค์ติดหูฟังวัยรุ่นเนย พี่บอกให้น้องๆไม่จกปูนยัง พี่ไม่สั่งใครหรอกวัยรุ่นชีวิตใครชีวิตมันพี่บอกทุกคนว่าให้ enjoy ใช้ชีวิตแค่นั้นวัยรุ่นหน้าเอาอย่างพี่นะเราไม่ควรสั่งใครหรอกถึงแม้ว่าพี่จะรักกับน้องๆพวกนั้นน่ะพี่ก็ไม่สั่งให้มันทำอะไรหรอกพี่บอกให้มันใจเย็นๆ